มาถึงข่าวที่เป็นสิริมงคลอีกหนึ่งข่าวค่ะ คณะละครเทพธิดาปลาร้านะคะ ก็นำโดยผู้จัดค่ะ พี่กอบสุขจารุจินดาชิปปี้ศิรินคตินยา แล้วก็ทีมงานนะคะ ก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลที่จังหวัดนครพนมค่ะ เริ่มจากการไปสักการะพระธาตุพนมนะคะ จากนั้นค่ะก็ได้ไปซ้อมรำนะคะเพื่อที่จะเข้าพิธีบวงสรวงและรำถวายพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ
ค่ะ
พี่กอบสุขบอกว่าที่เลือกมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าเป็น location ที่ใช้ในการถ่ายละครเทพธิดาปลาร้าค่ะ
อ่า
พอละครกระแสดีมีแฟนๆนิยมชื่นชอบ ก็เลยอยากจะมากราบสักการะนะคะนี่พี่กอบสุขรำเองด้วยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งชิปปี้แล้วก็แคทเองก็ฝากติดตามนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายของละครรับรองว่าสนุกแล้วก็แซ่บแน่นอน
สองตอนสุดท้ายแล้ว
สองตอนแล้ววันนี้กับวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
ใจกันว่าเราจะกลับมาไหว้ท่านพญาศรีสัตนาคราชที่นี่อีกครั้ง เมื่อวันที่เราประสบความสำเร็จค่ะ แล้ววันนี้ละครเราก็ประสบความสำเร็จเราก็มากราบมารำถวายค่ะ
จริงๆเราซ้อมกันอากอบบอกว่าให้ทำแบบว่า ตามสบายเลยค่ะทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสนุกดี
ใช่รำได้ทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณค่ะ ละครของเราสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำออกมาดี
ก็ต้องขอขอบคุณหลานทั้งสองคนเนี่ยที่มาพูดภาษาอังกฤษกันนะแล้วมาพูดภาษาอีสานนะใช้ความพยายามมากทำให้ละครมีสีสันน่ารักค่ะ
โค้งสุดท้ายของเราเนี่ย จะเป็นเรื่องการทดสอบความรักแล้วก็จิตใจของคุณมหัศจรรย์จริงๆแล้วอ่ะใจต้องการใครกันแน่
ใกล้เข้ามาแล้วไงก็ห้ามพลาดทุกตอนนะคะ
แล้วลงเอยกับซกเล็กก็ป่ะเราอ่ะ
ของเราอันนี้ก็ไม่รู้สินะคะ
ก็วันสุดท้ายวันจันทร์นี้นะคะวันที่1 มีนาคมนะคะอยู่หน้าจอนะคะ1 ทุ่มนะคะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะเรียกว่าตอนนี้เรตติ้งนี้นะคะก็กระฉูดมากเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องราวของเทพธิดาปลาร้าเองตอนนี้เนี่ยก็คือ หนุ่มๆสาวๆก็กลับไปที่นครพนมไปที่บ้านเกิดแล้วนะคะ เรื่องราวก็สนุกสนานเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ